มันมีอีกตัวหนึ่งนะ
ฮะ
มันมีดอกลำโพงอยู่หลังเลย
อ่า
เอ้ ลูกนั้นมันอยู่ที่
ฮะ ลองเอา TANNOY ลองได้ไหมเฮีย
หน่อยนะ
เดี๋ยวให้สมาชิกลองตั้งบนนี้ได้ป่ะ
ได้
นะ นี่เดี๋ยวลองสลับนะฮะลองรีเสียงนะ พี่ขอลอง TANNOY หน่อยได้ป่ะ อยากลองมากเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวตั้งบนนี้ได้ไหมบนนี้มันตั้งได้มั้ง นิดเดียวนะฮะอยากนี่ตั้งบนตูดมันเลย
ไม่เอาสัญญาณตัวนี้ก็ได้
รีเสียงกันเนาะเดี๋ยวผมรีเสียงให้
เอาไม่ต้อง
นี่นะฮะก็คือเราเนี่ยก็คือมาที่นี่นะลองเสียงได้ทุกตัวนะใครอยากได้ลองตัวไหนนะฮะลองฟังเสียงได้เดี๋ยวสลับให้เลย นะฮะ สลับจากตัวนี้นะฮะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน
นะฮะ อาริซิตนะ ผมสลับให้เลยนะฮะ เนี่ยสลับเป็น TANNOY ให้เลยนะฮะ TANNOY ตัวขาวเนี่ย เดี๋ยวฟังเลยนะฮะ อันนี้เขาเปิดตัวข้างล่างอยู่นะฮะ เดี๋ยวขอ TANNOY หน่อยนะขอ TANNOY ข้องใจมากเลยอยาก TANNOY มาก TANNOY ผมไปเจอ2 ล้านมา โอ้โหแบบตัวมันเริ่มเลยตัว เข้าห้องเนี่ย จริงๆ ตอนนี้ผมมาตรงนี้หน่อย นี่นะฮะ เนี่ยได้ feel เลยนะ TANNOY จะประมาณนี้นะฮะ โอ้โหสวยอันนี้ 7,200 นะ 7,200 นะ7นะไม่ใช่ 1,200 นะ 7,000 นะ อันนี้ ใส่ sub ป่ะครับ
ไม่มี
ไม่มี sub เลยเนาะอ๋อเฮียสามารถลดตรงนี้ได้อันนี้เราไม่เอา sub นะ
ไม่มี
TANNOY อย่างเดียวนะฮะ ไม่มี sub อ๋อแต่เราเพิ่มได้
เอาไม่ต้องเพิ่ม
เอาออกอ่ะ TANNOY อย่างเดียว ขอ TANNOY อย่างเดียวเลยนะฮะ
ถ้าจะเอาเสียงนี้กว่านี้ต้องไปต่อ bi-amp
ฮะ อ๋อหมายถึงตัว
bi-amp
TANNOY มันเป็น bi-wire
ใช่
อันนี้ amp นี้ตัวนี้ไม่ได้ไม่ใช่ bi-amp อันนี้
ไม่ได้
amp คือซ้ายขวาอย่างเดียว2 channel ถ้าจะเสียงดีกว่านี้ต้องไปใส่
ใช่ bi-amp ไอ้พวกนั้นจะได้แค่ 80%
ฮะ
แต่ถ้า bi-amp เต็มร้อยเลย
อันนี้คือหมายถึงว่าเราต่อในย่านของเสียงทุ้มใช่ไหมฮะ
จับพ่วงกันเลย
ตัวไป กับพ่วง
คือแหลม เดี๋ยวนะ
ถ้ามีแอมธรรมดาเนี่ยเราเปิดได้ใช่ไหมฮะเราจับพ่วงกันใช่ไหมฮะ
ได้
อ๋ออย่างนี้เลย
เห็นไหม จับพวกนี้เลยนะ
หมายถึงว่าตอนนี้เรามีแอมธรรมดาไม่ใช่
ถ้า
bi-wire เราสามารถ
อ่า
ใส่ฟังกับลำโพง bi-wire ได้
ใช่
โดยการพ่วงเข้าไป
พวกเอาอันนี้พ่วงติดกัน
ฮะ
แต่ถ้าว่าเรามี bi-amp แยกเลยว่า
ฮะ แยกเลย
อันนี้คือ high อันนี้คือ low
อ๋อ
แล้วจะได้เสียงดีกว่านี้อีก
จะเสียงดีกว่านี้ อันนี้แค่ 80% เอง
ใช่
ของความสามารถมัน โอ้โหนี่นะฮะวิธีใช้เครื่องเสียงนะ
ก็อย่างที่ฟังเพลงเนี่ยมา
ฮะ
ไอ้ตัวใหญ่กับตัวเล็กอะมาสู้มันไม่ได้
สู้ไม่ได้ฮะ
ไอ้ใบเป็น bi-amp อ่ะ
ฮะ
อันก็ทำมาเพื่อ bi-amp
Bi-amp
แต่เราจะหาเครื่องตัวนี้ได้หรือเปล่า
ฮะ แต่ถ้าเครื่องทั่วไปก็ได้เราต่อพ่วงเอา
เครื่องก็ได้ ไอ้พวกนี้มันก็มีตัวจ้ำให้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เนี่ยก็เหมือนพวกเนี้ยมาจำมาเรียบร้อยเงี้ย
อ๋อนี่อันนี้เขาจำให้เลยนี่นะฮะแล้วแต่เราใส่ตรงไหนฮะรูไหนก็ได้
อ่า ตรงไหนก็ได้แต่ถ้าว่าเรามี bi-amp ใช่ไหมอันนี้เป็น high frequency อันนี้ low frequency
เราก็เอาชุดนี้ออก
เอาออก
เอาออกถ้าเกิดเรามี bi-amp เราอันนี้เป็น low อันนี้เป็น high แต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีเครื่องเสียงไม่ใช่เป็น
ธรรมดา
bi-amp อันนี้เขาพ่วงให้แล้วเราจะเสียบตรงนี้ก็ได้ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
ครับผม ใช่ ใช่เพราะมันพ่วงติดกัน
เขาพ่วงให้แล้ว ฮะอ๋อนี่นะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ Tannoy นี้ก็เป็น bi-wire ลำโพง bi-wire นะฮะแต่ถ้าลำโพงธรรมดาอย่างเงี้ยอันนี้ได้เลย
ได้
ได้เลย อันนี้ใช้กับเครื่อง bi-amp ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอาอย่าง bi-amp เอาเสียงความถี่
เพราะว่า bi-amp มันจะมีคำว่า high filter กับ
ฮะ
low filter มันแยกกันอยู่แล้ว
ฮะ
คือสัญญาณแยกจากตัวเครื่องมาเรียบร้อย
อ๋อเขาแยกมาเลย
แต่พวกนี้สัญญาณ mix รวมกันเสร็จปั๊บไปแยกซอสในตัวเครื่องในตัวลำโพง
ฮะ นี่นะฮะ เสียงดีนะฮะ ข้อสำคัญคือสวยมาก ยังมีลำโพงอีกเยอะเลยนะให้เลือกนะ ดูนะฮะ บนชั้นนี่นะยามาฮ่านี่นะฮะ คราวนี้ใครที่แบบว่า โอ้โหแบบ เนี้ยยิ่งลำโพง center นะใครที่มองหา center อยู่ที่นี่มีอีกเยอะไหมฮะ center นอกจากนี้ยังมีอีกนะ นี่นะที่เห็นนะ เขาเรียงราคาขึ้นไปเลยนะฮะก็คือ 4,500 3,500 แล้ว 2,500 เองนะฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ นะโอ้โหนี่มาเลือกได้เลยนะหรือต่างจังหวัดส่งได้นะส่งได้นะทักมาเลยเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ นะฮะ ให้เบอร์โทรติดต่อไว้แล้วก็ add ไลน์คุยได้เลยเบอร์เฮียเนี่ยเป็นเบอร์ไลน์ด้วย มันไม่ยังเต็มยังไงเฮีย เบอร์ไลน์เต็มยัง
ยังครับ
ไม่เต็มยัง add ได้นะ <laughs> กลัวจะเต็ม <laughs> นี่นะ ผมให้ฟังไกลๆนะ ระยะขนาดนี้นะ เนี่ยมาดูได้นะ อันนี้คือลำโพงที่เป็นตัวอย่างนะฮะ ถ้าเกิดยังมีอีกนะฮะ ใครที่มาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าหมดแล้วมันยังไม่หมดนะ ก็คือมีสั่งได้ เจ้ากี่ตัวบอกมา เอาไปขายได้เลย ต่างจังหวัดจะเอาไปขายได้นะ แต่ว่า มันไม่ใช่ต้องขอบอกว่าลำโพงเนี่ยไม่ใช่ขายตามตลาดนัดเนาะ จะซื้อแล้วไปขายตามตลาดนัดไม่ได้ ต้องไปขายในร้านหรืออะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าสภาพมันดีมากนะฮะ เพราะฉะนั้นราคาจะไม่เหมือนราคาตลาดนัดเนาะ กองกับพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่อย่างนั้นคนละแบบนะฮะ เห็นว่าเนี่ย แล้วก็ทุกตัวเนี่ย ใช้ได้แน่นอนนะฮะ แน่นหนา คือเสียงแน่นปึ๊กเลยนะ ไม่มีแตกไม่มีหลุดเลยนะฮะ ไม่มีบวมเลยนะฮะ ทุกอย่างขอบ
เพราะพรุ่งนี้เราไป QC มาญี่ปุ่นเลย
แทบไม่มีแบบรอยแบบ กระแทกเลยนะ ขอบเนียนกริบเลย
อ๋อ
นี่นะฮะ แล้วก็ serial ตรงกันทุกตัวนะฮะ ก็คือเป็นคู่เลย เอามาเป็นคู่ๆ ไม่ได้จับมารวมกันที่เมืองไทยนะฮะ ไม่ได้มาปนๆกันนะฮะเนี่ย
525
มันจะเนี่ย
525
525 525 เห็นไหม
526
526 อันนี้
มันไล่กัน
525 526 525 ใช่ 55 กับ 56 ใช่ไหมฮะ คู่มัน นี่นะฮะ คู่มันเรียงกันเนี่ย เลขเรียงกันด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ลำโพงที่แบบว่ามาแล้วก็ เอาไปจับคู่นู้นคู่นี้มารวมนะ ดูได้เลย เนี่ยเฮียดูให้เลย โทรมาได้นะฮะ ใครสนใจลำโพงแบบไหนโทรมาได้นะ เฮียอยู่ทุกวันเนาะ เปิดร้านทุกวันนะ